สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้ นะครับก็ผมจะพามา อัปเดตนะครับ มะขาม ที่ผมได้เพาะเมล็ดไว้นะครับ มี ที่ผมได้ทำไปคลิป เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ พามาชมกันนะครับว่า แต่ละต้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีผมทำไว้หลายต้นมากนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ขั้นตอน ที่เราจะเริ่มทำก็คือเราจะเด็ดรากนะครับ เด็ดรากของมะขามเนี่ย ที่มันงอกขึ้นไปแล้วเนี่ยครับ เด็ดรากออกนะครับ นี่ครับ อันนี้เสร็จแล้ว นี่ครับตัดรากนะครับ ตัดประมาณนี้เลย นี่นะครับ ทราบเห็นไหมโอ้กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ ตัดเหมือนกันทุกต้นเลยครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ รากเขา อันนี้ผมใช้เป็นฝาเบียร์นะครับ นี่ครับรากเขาจะ กระจายออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้รากหลายรากเลยนะครับเนี่ย
หลังจากที่เรา รับชมคลิปเก่าไปแล้วนะครับ อันนั้นเป็นคลิปย้อนนะครับ อันนี้จะเป็น ที่ ได้นำมาจัดทรงไว้แล้วนะครับ ต้นนี้ จัดทรงนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรากนะครับ ดู นะครับเนี่ย รากเขา จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นนี้ริดใบออกหมดนะครับ เพื่อให้เขาแตกใบใหม่นะครับต้นนี้ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ริดใบออกนะครับ พอดีเขามีกิ่ง ที่ค่อนข้าง สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยจัดทรงเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ เดี๋ยวเราไปชมต้นอื่นกันบ้างครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมะขาม เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้นำ มาจัด ในกระถางนะครับ อันนี้ ไม่ได้ริดใบออกนะครับ ส่วนต้นนี้ ริดใบออกนะครับ จะทำเป็นทรงตกกระถางนะครับต้นนี้ เกาะหินแล้วก็เป็นทรงตกกระถาง เดี๋ยวไปชมต้นอื่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ เพาะไว้นะครับก็จะมี พอดีที่บ้านนะครับมีไก่ ค่อนข้างซนนะครับเนี่ย มาทำ รากลอยนะครับเนี่ย รากขาด เดี๋ยว ค่อยมา เอาลงมาทำใหม่นะครับอันนี้ต้นนี้ เดี๋ยวเนี่ยครับ นี่ยังไม่ได้ลงกระถางนะครับพวกนี้ นี่เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่เป็นมะขามเพาะเมล็ดหมดเลยนะครับ รากก็จะ แตกเยอะๆเหมือนอย่างที่ลงไป ข้างต้นแล้วนะครับ นี่ครับ มีไก่นะครับมัน ชอบเข้ามาในบริเวณที่ปลูกต้นไม้นะครับมาจิกใบนะครับดูเนี่ย นี่นะครับ ไก่หมดเลยนะครับเนี่ย มาจิกใบเนี่ยฮะ มาจิกใบมะขามกินนะครับอันนี้ทำหักไปแล้วตัวนี้ ไม่รอดแล้วเดี๋ยวต้องหา มาเพาะใหม่นะครับ อันนี้นี่ก็ฝีมือไก่หมดนะไม่ได้หนอนกินนะเนี่ย ไก่มาจิกกินนะครับ จิกยอดมะขามกิน เนี่ย ไก่หมดเลยครับเนี่ย โอเค ส่วนตัวนี้ไม่รอด ไม่ทราบสาเหตุครับตายแล้ว โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับมะขามเพาะเมล็ดนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับต้นมะขาม ที่ตอนนะครับ ตอที่ตอนแล้วก็จะมีที่ผมเสียบรากไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม